ร้านกาลครั้งหนึ่งนะครับ คุณชายตลอนชิมหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ แนะนำเมนูเด็ดไว้หลายอย่าง เมนูนี่ มันกาลครั้งหนึ่งขนาดนี้เลยนะ นี่ พิมพ์ดีดไข่เจียวปลาอินทรี นะฮะ โรยด้วยปลาอินทรี โรยปลาอินทรีเสร็จมีหอมซอยมีพริกมีมะนาวมาให้แน่นอนสิครับ มีมะนาวปลาอินทรีมีพริกมีเครื่องเราก็ต้องบีบเข้าไป คุณชายตลอนชิมเขาบอกว่า ต่อไปด้วยแกงเขียวหวานทะเล แกงเขียวหวานทะเลอันนี้ไม่ใช่แกงเขียวหวานทะเลธรรมดา แห้งไม่ใช่น้ำเห็นคุกกิ่งนี้คือแห้ง จริงๆเนื้อเดิมๆมันคือกาแฟ
แฟจริงๆเลยแฟคั่วจริงๆ
กาแฟคั่วจริงๆแต่ว่าเขาเติมเนื้อเข้าไปให้มันเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
อ๋อนี่กระจ่างเลย
ใจใส่ด้วย
อร่อยทุกแก้ว
ทุกแก้ว
จะจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่เหมือนกันเลย
ใครจะเอารสหวานไม่หวานโอเลี้ยงบางคนก็เอาชาดำ บางคนก็หวานน้อยหวานมากลูกน้องตั้งแต่วัยรุ่น
เห็นอายุขนาดนี้นี่สั่งมายังไงนี่หวานมากหวานน้อยนี่เป๊ะทุกแก้ว
เป๊ะทุกแก้ว
ไม่ต้องห่วง
ยกล้อก็ได้
นี้นะครับชิมตามคุณชายนะครับอยู่ที่ร้านกาลครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งที่เรายังเคยมาได้กินนะฮะคุณชายตลอนชิมคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ปักหมุดไว้อย่างแบบ คลาสสิกมากร้านนี้ดูบรรยากาศ บ้านเก่า ลืมบอกไปอันนี้อยู่แถวแถวไม่ใช่แถวแถวใกล้กับวัดสะพานสูงนะครับแถวปากเกร็ด มันอาจจะเป็นร้านลับแต่ไม่ลับนะ มันก็ลับเหมือนกันเพราะมันอยู่ลึกจากถนนใหญ่พอประมาณนะแต่ว่าดูความคลาสสิกนี่เมนูนี่พิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ดีดโทษ ราคาหลักสิบอาหารตามสั่งคลาสสิกแน่นอนลองดูกาลครั้งหนึ่งครับ ที่ขายดีที่ร้าน
ค่ะ
เมนูอะไรมั่ง
เมนู ไข่เจียวปลาอินทรีค่ะ
ไข่เจียวปลาอินทรีใช่ไหม
แล้วแกะ
ไข่เจียวทำไมแม่ทำไข่เจียวปลาอินทรีอร่อย
อ๋อ มันมีเคล็ดลับ
เอานี่ก็บอกมาดิ
<laughs> อืมก็ ตีไข่ให้มันฟูๆเนาะเนาะเนาะอืม
ตีไข่มันฟูฟูและร้านไหนไข่เจียวไม่ตีให้ฟูวะเนี่ย แม่ก็ ถูกไหม
ก็มีใส่แป้งหน่อยนึงใส่แป้งค่ะแล้วก็ไม่ต้องเติมอะไร
ต้องให้ถามไหมว่าแป้งอะไร
ไม่ต้อง
ออกไปต้องถามเป็นความลับแป้งอะไร
ความลับ
ไม่ใช่แป้งเย็นเภสัชแน่นอน นะโอเคนะ แป้งที่ทำอาหารนะฮะ
ใส่แป้งที่ใส่
แป้งนิดนึงใส่ปั๊บปั๊บ
ค่ะ
ปลาเค็ม
ปลาอันนี้คือทอดเสร็จมันจะใส่หมู ใส่หมูบดนะคะแล้วก็ตีกับไข่อะค่ะ
ผมเอาถ้าเอาใส่ไก่สับได้ไหม
ได้
เราเปลี่ยนแนวว่า
ไก่สับก็ได้ไก่สับก็ได้
แล้วก็ แล้ว ปลาเค็มแม่เนี่ยมัน
ปลาอินทรี
มันดีกว่าที่อื่นไหมหรือว่า
โอ้ยของเราต้อง
ทั่วไป
สิ
ไม่ต้องใช้ปลาอินทรี
ค่ะ
สดด้วยดี
ค่ะ
ปลาอินทรีเค็มสด
ซื้อร้านประจำ
ซื้อร้านประจำซื้อมั่วไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
มันเพราะมันมีทั้งกลิ่น
ทำมาใหม่ๆเลย
มีทั้งความหอมของปลาอินทรี เราต้องเชื่อใจปลาอินทรี ส่วนไข่ ไม่ได้เลี้ยงเองใช่ไหม
ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อโอเค
ไข่ซื้อ
ไข่ซื้อไข่ซื้อแต่ไข่ต้องสด ถ้าไม่สดก็เจียวไม่อร่อยเดี๋ยวไม่ฟู
ค่ะใช่ใช่
อันนี้เป็นระดับตำนานเลย ไข่เจียวปลาอินทรี ครับโอ้โหมาแล้วครับ สั่งอยู่แป๊บเดียว มาเต็มโต๊ะเลยครับ ร้านกาลครั้งหนึ่งนะครับ คุณชายตลอนชิมหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ แนะนำเมนูเด็ดไว้หลายอย่างเลย เราก็สั่งมาทุกอย่าง แนะนำไว้กี่อย่าง เราก็สั่งตามสั่งมาทุกอย่าง เริ่มจาก ไข่เจียวปลาอินทรี นะฮะไข่เจียวปลาอินทรีเนี่ยใครมาก็ต้องสั่งนะร้านเนี้ยร้านกาลครั้งหนึ่งลืมบอกพิกัดนะ อยู่แถว วัดไม่อยู่แถวหรอกแค่มีถนนกั้นวัดสะพานสูง นะแถวปากเกร็ดนั่น จอดรถที่วัด แล้วปีนรั้วเอ้ยไม่ใช่ข้ามออกมาเลย เดินเดินออกมา เดินออกมากินที่ร้านได้ ร้าน นี่ราคาประหยัดมาก เมนูนี่ มันกาลครั้งหนึ่งขนาดนี้เลยนะ นี่ พิมพ์ดีดโทษ อันเนี้ยตัวพิมพ์ดีดนะครับพี่น้อง นะ พิมพ์ดีดเห็นเห็น โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นี่ไม่ใช่พิมพ์ Word แล้วใส่ฟอนต์นะนี่พิมพ์ดีดเลยนี่เคาะนี่ คือไม่มีผิดเลยนะเนี่ย และเมนูนี่50 60อาหารจานเดียวเนี่ย กับข้าวก็ หลักร้อยหลักสิบ90เนี่ย120มีหมดอ่ะ ที่สำคัญนะมีกาแฟร้อนเครื่องดื่มนะโอเลี้ยงโอยั่วกาแฟโบราณไข่ลวกนะ มีขนมปังปิ้งด้วยมั้งเนี่ย เห็นปิ้งอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ลุย อย่าเสียเวลา อันนี้ของแร ก็ต้องแร นี่มีไข่เจียวนะ ข้างในนี่จะโอ้โทษข้างในจะมีไก่สับหรือหมูสับก็ได้ แล้วแต่เขาจะโรย พอทอดเสร็จ โรยด้วยปลาอินทรี โรยปลาอินทรีเสร็จมีหอมซอย มีพริก มีมะนาวมาให้ แน่นอนสิครับ มีมะนาวปลาอินทรีมีพริก มีเครื่อง เราก็ต้องบีบเข้าไป ให้มาแบบจุกๆครึ่งลูก นะ เสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งไม่ใช่ครึ่งลูกครึ่งลูกอ่ะ ลุย จะกินให้อร่อย ก็ต้องมีครบทุกอรรถรสเริ่มจากไข่ ปลาอินทรีทอดปลาเค็ม แล้วก็มี หอมแดงซอยพริกขอนิดนึงเยอะนิดนึง คำนี้ ยังไม่ทันตักเข้าปากเลยอะน้ำลายเต็มปากเลยอะ อรรถรสไม่ต้องพูดถึงใครชอบยำปลาอินทรีจานนี้บวกไข่เจียวไปด้วย รับรองมันต้องฟินมากแน่ๆ เอาละครับเฮ้ยตากล้องน้ำลายย้อย คิดดูครับ อธิบายได้อย่าง ความอร่อยของมันปลาอินทรีทอดยีๆมานะ เมื่อเคล้ากับ หอมแดงซอยนะ มีพริก ขี้หนูซอยไปด้วยแล้วตัดกับมะนาวนะจี๊ดจ๊าดนี่เวลาพูดนี่น้ำลาย <laughs> ทะลักโทษ เฮ้ยอร่อยแล้วมีไข่เจียวด้วยเจียวข้าวเปล่าอร่อยมาก เรามานะ คุณชายตะลอนชิมเขาบอกว่า ต่อไปด้วยแกงเขียวหวานทะเล แกงเขียวหวานทะเลอันนี้ไม่ใช่แกงเขียวหวานทะเลธรรมดา แห้งไม่ใช่น้ำเห็นคุกกิ่งนี้คือแห้ง นะ โทษเห็นหลังลายๆนึกว่าหอยไม่ใช่ <laughs> มะเขือ ทะเลก็ต้องมีหมึก ไม่เช้านะเนี่ยตาฝาดเห็นมะเขือเป็นหอย อ้าวเนี่ย เครื่องแกงหอมใช้ได้เห็นสีจะจืดเงี้ยได้ข่าวว่ารสชาติจัดจ้านนะฮะกินกับข้าวถ้าจะดี กินไปแรกๆอ่ะ ไม่เผ็ด พอเริ่มเคี้ยวนั้นอ่ะ ค่อยๆความเผ็ดกระจายออกมา พริกแกงดีหอม แกงเขียวหวานทะเล ใครไม่กินทะเลก็ได้แกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวาน หมูมีไหมมี หมูกรอบก็มี ใครชอบกินหมูกรอบหรือว่าเนี่ยมีเพียบเลยเนี่ย มีทุกอย่างเลย ทะเลหมูกรอบปลาหมึกกุ้ง หมูไก่นะ แล้วเราสั่ง ถัดไปเลย อันนี้ จะหาว่าชี้ช่อง น่ากินมากอ่ะ ไม่รู้ถ่ายแบบสวยว่าสวยเกินจริงหรือสวยเหมือนจริงไม่รู้นะแต่น่ากินมากสีสันจัดมากอ่ะเนี่ย ดู แกงเขียวหวานไก่ เอ้ยพะแนงไก่โทษโทษพะแนงไก่ จานเมื่อกี้ว่าเผ็ดแล้ว จานนี้ก็น่าจะเผ็ดเหมือนกัน แต่ไม่ได้เผ็ดโดดแบบอาหารป่าอะไรเงี้ยนะ เผ็ดกำลังดีนี่ เรามาเลยพะแนงไก่ ใส่ข้าว <laughs> อยู่บนช้อน จะอธิบายทำไม <laughs> กินแล้วรู้สึกเหมือนกินพะแนงเลยอ่ะเฮ้ย <laughs> มุกไม่อร่อย เครื่องแกงดีมาก เข้มข้น มีหอมแบบ หอมเครื่องแกง หอมวัตถุดิบชัดเจนมาก แล้วความข้นอ่ะ ความข้นก็ดีอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่าใช้กะทิกล่องหรือกะทิสดจะเหมือนกะทิคั้นนะ ฮะกะทิคั้นนะอย่างเงี้ยไม่น่าจะกะทิสำเร็จรูปกะทิกล่องอ่ะ กลิ่นขนาดเนี้ย คิดดูนะเมนูอย่างนี้นะ และร้านแบบราคาอย่างนี้นะ ใช้กะทิสดอ่ะ เผ็ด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 ไปแล้ว เราต้องกินอีกจานหนึ่งหมึกกระเทียม นี่ไงมาแบบเหมือนกินเหมือนเคยกินตอนเด็กๆเลยอะมีแบบว่าซอสคุกคิกคุกคิกในเนี้ยคลุกข้าวได้อะเดี๋ยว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 ขอแก้มไข่นิดนึงอ่ะ มันต้องไปด้วยกัน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมากาลครั้งหนึ่ง พยาอย่างเดียว เต็มปาก มันเหมือนต้องตามด้วยแตงกวา เป็นนิสัย สังเกตนะ อร่อยทุกเมนูเลย แต่ไม่มีกระหายเก๊กฮวยเลยนะ พอรั้ววัดเนี่ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้ เราต้องอยู่ในระเบียบวินัย เราไม่มี จานสุดท้าย ผัดผัก อันนี้ไม่ได้สั่งเพื่อเอาสุขภาพนะ เพราะทุกอย่างอร่อยหมดแล้วเนี่ย กลมกล่อมเนี่ย มันต้องมีผัดผักเป็นเคียง ผัดผักมากับกุ้งครับ ผัดผักกุ้งนี่ครับ ผัดผักรวม จะสังเกตได้ว่ากุ้งหนึบ เด้งหนึบนะ หามพามเลย ตากล้องอย่าเพิ่งหิวนะ ผักกรอบเนี่ย ไม่เละ รสชาติดี เอาละครับ วันนี้ชิมตามคุณชายครับ อยู่ที่ร้านกาลครั้งหนึ่ง เป็นความประทับใจดูบรรยากาศเนี่ย วินเทจฝุดฝุด วินเทจสุดๆ ไม่รู้จะวินเทจขนาดไหนแล้ว บรรยากาศขนาดนี้ อาหารราคาขนาดนี้ มาได้ครับ พิกัดก็คืออยู่แถววัดสะพานสูงปากเกร็ดไม่ไกลเลย มาเขาเรียกอะไร มาเที่ยวแถวนี้ หรือใครจะมาไหว้พระที่วัด เสร็จแล้วก็จอดรถไว้ในวัด ก็ข้ามมากินได้เลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องชิมตามคุณชาย U-mass Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ กาลครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ร้านกาลครั้งหนึ่งของเราจะเปิด 2 โมงเช้านะคะ ปิด 4 โมงเย็นค่ะ เบอร์โทร 092-226-4424 หยุดทุกวันศุกร์ค่ะ ที่ร้านมีพวกกาแฟมือหนึ่งชงอยู่อร่อยมากเลยค่ะ
มาที่นี่ต้องกินอะไร
ไข่เจียวปลา แกงเขียวหวาน พริกแกง พริกแกงหมูกรอบ แล้วก็พะแนงเนี่ยค่ะ ขึ้นชื่อแล้วก็หมูกระเทียม